สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง City Girl Channel คลิปนี้นะคะเรากลับมาพบกับฟอยอีกแล้วกับคลิปรีวิวสินค้า และแน่นอนว่าฟอยใช้งานจริงมาแล้วเหมือนกันกับเครื่องทำน้ำแข็งของ smarttek ไงต้องเกริ่นก่อนว่าเราครอบครัวเราก็คือฟอยและแม่แม่และฟอย <laughs> กินน้ำแข็งดุมาก
ดุมาก
จนถึงขั้นต้องซื้อออกไปซื้อน้ำแข็งถุงทุกวัน ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็คือถุงละสิบบาทใช่ป่ะ ถุงนึงนี่อาจจะกินได้แค่แบบสองวันหรือสามวัน อ่ะสามวันนี่คือดีมากแล้ว แต่ปกติก็สองวันก็หมดแล้วเนอะ
อากาศร้อนอะวันเดียวก็หมด
อะไรนะ
อากาศร้อนวันเดียวก็หมด
<laughs> มีกระซิบมาข้างหลังบอก อากาศร้อนวันเดียวก็หมดละจ้าหนึ่งถุงก็คือไปแล้วสิบบาทนะจ๊ะ พอแบบเราด้วยความที่มันซื้อบ่อยๆเข้า แล้วด้วยความที่ไลฟ์สไตล์เราคือชอบกินน้ำเย็นอยู่แล้ว น้ำร้อนนี่แทบไม่ได้ไม่ได้แอมเลยนะจ๊ะ เราก็เลยต้องคิดนิดนึงว่ามันคุ้มหรือเปล่ากับการที่ซื้อน้ำแข็งทุกๆวัน แล้วก็ตัวฟอยเองนี่ เวลากินกาแฟก็ต้องกินกาแฟเย็น น้ำแข็งก็คือแก้วใหญ่ๆ เราก็เลยคิดแล้วคิดอีกเนาะทุกคนเลยมาตกผลึกที่เครื่องทำน้ำแข็ง แล้วก็เราเลือกเลือกยี่ห้อ smarttek มาเพราะว่าแน่นอนว่าดูจากรีวิวชาวบ้านมาก่อนแล้วว่าเขาใช้มางานมาแล้ว แล้วเป็นยังไงบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ดูแล้วเป็นบริษัทที่เชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเอ้ยบอกก่อนว่าไม่ได้สปอนเซอร์เหมือนเดิมนะฮะ รีวิวเองใช้เองนะจ๊ะ คือเครื่องนี้เนี่ยมันดีตรงที่เป็นสแตนเลส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของยี่ห้อ smarttek เนาะเขารับประกันมาให้หนึ่งปีเต็มๆเลย โดยเครื่องนี้เนี่ยมันดีตรงที่สามารถเลือกปรับระดับความก้อนเล็กใหญ่ของน้ำแข็งได้สองไซส์ด้วยกันก็คือ S กับ L เนาะแล้วก็ถังความจุของเครื่องนี้เนี่ยจุได้ถึง สองจุดสอง ลิตร ซึ่งเขาบอกว่าเป็นขนาดที่กำลังพอดีที่เราไม่จำเป็นต้องเติมน้ำบ่อยๆนั่นเอง แล้วก็เจ้าเครื่องตัวนี้นะทุกคนเขาเคลมไว้ว่าถ้าเสียบปลั๊กทิ้งไว้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยกินไฟไปแค่เท่าไหร่ เจ็ดบาท เจ็ดบาทต่อวันนะทุกคน คือน้ำแข็งถุงหนึ่งก็คือไม่คุ้มแล้ว เพราะฉะนั้นเครื่องนี้ก็คือแบบคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอ่ะทุกคน แล้วก็เวลาแต่ว่ามันไม่ใช่เครื่องแช่เย็นนะ สมมติน้ำแข็งเต็มเราก็อาจจะต้องตักออกมาข้างนอกที่เป็นกระติกเก็บน้ำเย็นน้ำแข็ง หรือว่าใส่ช่องฟรีซไปเลยก็จะดีมาก และข้อดีของเขาอีกก็คือ มีสัญญาณแจ้งเตือนน้ำเต็ม เฮ้ยไม่ใช่นะ สัญญาณแจ้งเตือนน้ำแข็งเต็มทุกคน คือพอมันถึงระดับเซ็นเซอร์นะเป็นไง มีระดับเซ็นเซอร์ตรวจจับด้วยจ้า ก็คือพอน้ำแข็งมันล้นขึ้นมาถึงระดับเซ็นเซอร์ มันก็จะเป็น เอ่อ แจ้งเตือนเป็นสีแดงขึ้นมาเนาะว่าน้ำแข็งเต็มแล้วเครื่องก็จะหยุดทำงานให้ แต่พอเอาออกจากเซ็นเซอร์มันก็สามารถทำงานต่อเองได้ปกติ แล้วก็เซ็นเซอร์อีกอย่างหนึ่งที่วัดได้ก็คือเซ็นเซอร์น้ำหมด คือพอน้ำหมดเครื่องก็หยุดทำงาน มันไม่ดันทุรังทำงานต่อเองนะทุกคน เราก็ต้องเติมน้ำเข้าไป แต่ว่าเครื่องนี้ดีตรงที่มีระดับ แม็กซิมัม ให้เราเห็นด้วยว่าสามารถเติมได้ถึงตรงไหน ก็คือถือว่าเยอะมากๆอะ ไม่ต้องเติมบ่อยขนาดนั้นอะ วันหนึ่งก็คือเติมรอบเดียวก็คืออยู่ได้ทั้งวันนะจ๊ะ เหมือนเดิมนะทุกคนเครื่องนี้เราทดลองใช้มาแล้วเป็นเดือนแล้วยังไม่มีปัญหาอะไรไม่งองแงไม่อะไรทั้งนั้นก็คือราบรื่นดีมากๆ เดี๋ยวก็จะสัมภาษณ์คุณแม่นะคะอีกคนนึงว่าที่ใช้งานมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างถูกใจเขาหรือเปล่าแล้วกินน้ำแข็งจุใจหรือเปล่านะฮะอ่ะมาแล้วหม่อมแม่ท่านคนที่สองที่ใช้น้ำแข็ง
เปลืองมาก
เป็นยังไงบ้างแม่สำหรับเครื่อง smarttek เครื่องทำน้ำแข็งรุ่นนี้ ใช้ที่ผ่านมานี่มันเต็มอิ่มไหม
ฟอย ฟอยอ่ะชวนแม่ซื้อตั้งนานแล้วแต่แม่ก็คิดว่าเออซื้อเป็นถุงมาก็ได้นะแต่พอมาหลังๆนี่รู้สึกว่าข่าวข่าวคราวนะที่ว่าน้ำแข็งสกปรกการผลิตอะไรต่างๆก็ทำให้รู้สึกว่าโอ้ยชีวิตเรานี่มีทางเลือกสินะก็เลยบอกฟอยซื้อมาเหอะแล้วก็น้ำที่เราเติมเข้าไปเพื่อผลิตน้ำแข็งออกมาเนี่ยก็คือน้ำในจากเครื่องกรอง อาร์ โอ ของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยหายห่วงนะคะแล้วก็น้ำแข็งเนี่ยที่ได้มามันมีสองไซส์เหมือนที่น้องฟอยบอกไว้หลังจากนั้นเนี่ยพอที่สำคัญอ่ะเวลาทานน้ำเย็นน้ำแข็งเนี่ยเราเคี้ยวโดยที่ไม่ต้องเสียวฟันเพราะน้ำแข็งก็แบบกรอบ
Okay.
เออจริง
บางเบาอ่าเรื่องจริงนะแล้วก็
เคี้ยวมันอะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นก้อนที่เราซื้อมาจากร้านเนี่ยเคี้ยวไม่ได้ฟันมีโอกาสลาลาลาจากแน่ก็เลยว่ามันเคี้ยวมันอะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าทำให้ฟันเราทำงานหนักอะว่างั้นนะนะแล้วแม้กระทั่งเราใส่ไปในแก้วแล้วมันละลายแล้วเราก็ยังดื่มแบบสบายใจเพราะว่ามันคือน้ำกรองถูกไหมอันนั้นแหละที่แม่ชอบแล้วหนึ่งวันที่เราผลิตออกมาเราแบบกินกันแบบเมามันมากไหนจะกาแฟเย็นฟอยวันละสองแก้วน้ำเย็นของแม่แม่แม่กินน้ำดุมากน้ำเย็นเนี่ยดุมากเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นแล้วอ่ะน้ำน้ำแข็งที่ได้น่ะเราตักใส่กระติกใส่กระติกพอตกเย็นเนี่ยก็เหลืออีกเป็นถุงเลยนะที่จะแช่ฟรีซเอาไว้ในวันถัดไป
ถือว่าคุ้มมากมาก
ฟินนะเด็ก
เป็นมาค่ะ
เรียกว่านอนกินน้ำแข็งอะนะ
โอ้โห
เดี๋ยวเติม เดี๋ยวเติมได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่ในครัว
อันนั้นนั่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 นมันดีจริงๆค่ะ
นะ confirm โอเค เป็นไงทุกคน เราก็ได้ไปสัมภาษณ์ผู้ใช้งานจริงๆท่านที่สองมาแล้วเรียบร้อย ก็ถือว่าผ่านนะจ๊ะสำหรับเครื่องรุ่นนี้ ถ้าใครสนใจนี่ก็ไปกดได้เลยในแอปส้ม เฮ้ย ลืมบอกราคา ราคาที่ซื้อมานี่ บอกก่อนว่ามันไม่แพงเลยจริงๆทุกคน ราคาคือแบบเป็นมิตรสุดๆ ตอนที่ซื้อมานี่ลดราคาพอดีเนาะ ใน Shopee แอปส้มนั่นเอง ราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อยแปดสิบหก บาท ด้วยราคาเอ่ยและฟังก์ชันการใช้งานเอ่ยจนถึงทุกวันนี้ก็คือคุ้มแล้วจ้าแม่ ถ้าใครสนใจเครื่องทำน้ำแข็งดีๆสักตัวหนึ่งที่มันราคาไม่แพง ตกใจ ถ้าใครสนใจเครื่องทำน้ำแข็งดีๆสักตัวหนึ่งราคาไม่แพงมากแล้วก็ตอบโจทย์และสไตล์แบบนี้เนี่ย ต้องเครื่องนี้เลยทุกคน smarttek ถ้าใครสนใจก็นะ ไปกดที่แอปส้มเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้เนอะว่าอยู่พิกัดไหน <laughs> โอเค เอ่อ สำหรับคลิปนี้ก็คงขอตัวเพียงเท่านี้ละกัน ถ้าใครอยากให้ฟอยรีวิวอะไรอีก ไม่ว่าจะเป็นของใช้เครื่องสำอางสกินแคร์ ของกินอะไรทุกอย่างได้หมดเลย สามารถคอมเมนต์มาให้ฟอยใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะ บอกก่อนว่าไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ไม่ว่ากันนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครอบครัวฟอยด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย